ไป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 หา ในอยู่ในกินยามมื้อเช้า ขวย จุจี หาขวยจุจีกินข้าวเช้า เออ เอามากระยางน้ำกรดปะ อ้าวสมุนยาวออกก่อนไปแล้ว นำทางไปเลย พูนเห็นแล้วพี่น้องเป้าหมายอยู่ใกล้ๆพุ่น มันสิคือบ่ ไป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  สิฮอดแล้วไปไปเบิ่งดูแม่นแม่นบ่ นั่นละมองเป้าหมาย ไปดูสิ นั่นละ นี่คือเป้าหมายของเรานะครับวันนี้ หูบอพี่น้อง จะพากันหูจักบออ๋อมันมีอยู่บ่น้อจุดจีเนาะ นี่คือเป้าหมายเด้อ <laughs> เอาคือบ่คือ มันมองหนึ่ง ขี่งัวนี่ขี่ควายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาหาจุดจีขี่ เอาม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 าเบิ่งดู โอ้ยสิคือบ่เนาะ เคยเห็นบ่
เคย
ผู้ใดเคยบ่ ขวยจุจีเด้อนี่ขวยจุจีโอ้ยจุจีมันบ่มีล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้กิน เอา บ่มี บ่มีจุจีซ้ำ เอาไปเป้าหมายไหมเป้าหมายไหม นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิต คนบ้านนอกคนวิถีชีวิตคนอีสานหากินจุจี หันบ่มีควายนี่เป้าไม้นี่บ่มีจุจีพี่น้องไป หาหมองนาหาหมองนา ห่าน โอ้ย บ่มีซ้ำ บ่เป็นตาเหลียว ไปมองไหม เอาเบิ่งมองนี่มันคือบ่ อันนี้ก็บ่มีโอ้ย <laughs> ก็จะจี
เหม็น
โอ้ยนี่เด็ดจุดจีพี่น้อง
ไหน
นี่เด็ดต้นหนึ่ง จุดจีน้อยจุดจีมุมน้อย
ไหน
โอ้ยมีตัวเดียวนี่น้อย เฮ้ย จุดจีตัวนี้ เห็นบ่นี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 ่ <laughs> นี่ละมันจะจุดจีน้อยมันบ่แม่นอันนี้มันบ่พอสิได้ นี่แหละนี่แหละ คุณ บานี้ผลประโยชน์ ยังออกจากกล้องนี่จังนะ มาอยู่ทางพี่ไหมอย่าไปบังกล้องมาอยู่ทางหน้ากล้องพี่ อันนี้ก็คือ ปุ๋ยชั้นดีเลยเด้อพี่น้องประโยชน์ ยางโอ้ย นี่แหละ ปุ๋ย กะไปโยนใส่หน้าตัวนี้หน้าเจ้าของตัวอยู่นี่ก็ได้ โอ้สมาสิโยนถึง โอ้ยบ่ถึงดอก ฮึบ <laughs> โอ้ จุจีมันท่านได้นี่เด้ตัวหนึ่งจุจี
ได้
จุจีตัวหนึ่ง จุจีเอียงมันเป็นจังสีมันบ่แม่น ไปไปไปหาหมองไหมโอ้ยบ่แม่น หอย น่ะ เดี๋ยวจี้หอยบานนี่ ข้าวงามงามพี่น้องเลย กำลังสิกลม ไปไปไปยังไปเบิ่งต่อ นี่แหละบรรยากาศบ้านๆตรงไฮ่ตรงหน้า อีสานบ้านเฮา มีพุ่นดอกเอื้องดอกไม้อยู่ข้างทาง เครื่องไม้นานี่ ดอกมันหมดแล้วมันเหลือแต่ฟากมันนี่แหละพี่น้องมันแก่แล้ว ดอกไม้ อันเอียงเขาห้องเอียงละอันนี้ละลืมแล้วซื้อ บ่อึดให้อยู่ในกินของธรรมชาติตามฤดูนี่ นี่ก็ ต้นดอกกระเจียวพี่น้องใบดอกกระเจียวเด้ออันนั้นนะ บ่อึดงาม อืม มันเวลามันสุกมันสีดำๆมากันนี่นะ แต่กินได้ แต่ยังน้อยน่ะกินดีคือยังนี่ล่ะ นี่ น้ำมันทางนี่ล่ะ ต้นกระเจียวนี่ นี่กอดอกกระเจียว เดี๋ยวนี้มันก็บ่แม่นฤดูมันเนาะฤดูดอกกระเจียวมันกำพานไปแล้ว ไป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 เบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะ นี่ทางไปหน้า นี่ก็ขวยหนึ่งตัวนี้ ปาด วาย มีอยู่ตัวนี้
ได้
จุดจีจุดจีน โอ้ยนี่เด็จุจีโอ้ยอีหลี ได้แล้วได้แล้วนี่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 จุจีตัวหนึ่ง จุจีเด้อนี่ โอ้ย พี่น้องเลย หายีหาอยากหากินหาอยาก จุจีนี่ใส่ละ
นั่นนี่
โอ้ยนี่เด็กตัวหนึ่ง โอ้ยมันโมเมน คือบ่คือ จุจีสมัยก่อนว่ะ มันคนละสีคนละลายเลยว่ะ สมัยตะกี้มีจุจี หวายจุจีเอียงละสีลายแตกต่างกัน คือว่าแม่นฤดูมันบ่ โอ้ขี่ขี่ขี่ ขี่กระเดียนขั้นกับมะมน ท่านละโอ้ยซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ เออไปไปไปพอได้กินดอกมือนี่จุจี พอได้กินจุจีกะ เบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้องวิถีชีวิต คนอีสานสมัยก่อนหาอยู่หากินกับจังสิล่ะ หาอันจุจี ขวยจุจีในขี้ควายนี่ล่ะ ก็ นั่นล่ะก็จะได้ แค่มาลำลึกความหลังสมัยยังน้อยเนาะ หาขวยจุจีขัวกินไปโรงเรียนยามมื้อเช้า คันได้หลายก็เด็กอันให้อันครอบครัวแกงเนาะแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ แกงหน่อไม้ใส่จุจี แต่ว่าอันนี้ก็ มันบ่แม่น ฤดูมันบ่แม่นฤดู มัน นั่นแหละสมัยมันมันเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องอยู่จังใดกะ คนเฮามันก็บ่ลืมกำพืชคิดเห็นสมัยยังน้อยนี่แหละรื้อฟื้นความหลังผู้ใด รุ่นรุ่นเล่าข้าวเดียวกันก็ต้องรู้แล้วว่าหาจุจีเนาะพี่น้องนั่นล่ะชีวิตชาวนาชาวอีสาน